กลุ่มปัจจัยที่สำคัญที่ใหญ่สุดเขาเรียกสหชาตชาติ
อ่า
เคยได้ยินใช่ไหม
อ่า
สหชาตชาตินี่คือเขาเรียกว่าปัจจัยกับปัจจุบันเนี่ยเกิดพร้อมกันสหชาตะสห
ปัจจัยกับ
สหชาติก็เรียกว่าเกิดพร้อมกัน
ชาตะแปลว่าเกิดเกิดพร้อมกัน
เออชาชาตะแปลว่าเกิดสห
ชาตะพร้อม
แปลว่าพร้อม
ชาตะ
ใครเป็นสหชาติกับพระพุทธเจ้า
ก็มีพระอา
อานนท์ต้นโพ
อานนท์มากัจจกะ
มา เห็นไหมแล้วก็
พระนาง
สาลีอะไร
นางพิมพ์พระนางพิมพา
อมาตย์
อมาตย์
นางพิมพาเห็นไหมเกิดพร้อมกัน
นางพิมพายโสธรา
แต่นั่นคือคนเนาะคือต่างคนต่างเกิด
ครับ
แต่เกิดพร้อมกันของสภาวะธรรมนี่คือจิตเจตสิกเกิดแล้วรวมกัน
อ๋อจิตเจต
เกิดพร้อมกัน เกิดปุ๊บพร้อมกันเลยจิตเจตสิกต้องเกิดพร้อมกันจริงไหมเออจะมาแบบจิตดวงนี้เกิดที่นึงจิตนี้นี่ไม่เรียกเกิดพร้อม
เออ
อ่าไม่
จิตเจตสิกหมายถึงว่ามันประกอบกับจิตจิตใช่ไหมอาจารย์
เหมือนกัน เออต้องเกิดพร้อมกันกับตนเนี่ยต้องประกอบกันพร้อมกันกับตนนี่เรียกว่าเกิดพร้อม
ใส่แบบนี้สวย
เข้าใจไหมล่ะนี่เรียกว่าเกิดพร้อม
เก็บเสื้อผ้าเก่ามาใส่
ทีนี้ในเรื่องสหชาติชาติมีอำนาจปัจจัยทั้งสิบห้ากลุ่มนะ
สวยสวย
วันนี้เราเรียนไปเนี่ยคือมัก
ตอนสาวเปรี้ยวน่าดูเลย
คือเอาอันเล็กก่อนเนาะ
ตอนสาวๆเปรี้ยวน่าดู
ก็คือเนี่ยมันมีสิบห้าปัจจัยเนี่ย สิบห้าปัจจัยเนี่ยอันนี้ต้องจดไว้นะสหชาติชาติเนี่ยเป็นกลุ่มอำนาจปัจจัยเนี่ยมีทั้งหมดสิบห้าปัจจัยนะมันมีใหญ่สี่
ไม่ไม่เป็นไรผม
กลางสี่นะแล้วก็เล็กเจ็ด
ถ้าผมนั่งหลังๆผมจะเห็นชัด
เห็นไหม
ชาตะ
หนูหนีแอร์
ผมเขาไม่มีหลังห้อง
ใหญ่สี่กลางสี่เล็กเจ็ดเนาะ
ได้ไหมหนีอีกไหม
ใช้ปีกลาง
ได้ได้ไม่พอแล้วค่ะได้แล้ว
ใหญ่สี่มีอะไรบ้างพี่ตาย
อาจารย์ก็ปิด
เจสีกลางสี
สหชาติชาติใหญ่สี่มีอะไรบ้างใหญ่สี่
สะนิทีอะค่ะ
เออสานี้ที่อ่านตัวย่อเนาะสหชาตาแล้วก็
ชาตะ
สหชาตานิสยะ
ชาตะนิสยะ
สานี้แล้วก็ที
มหาชาตัตที
สาชาตาที
สหชาตะเตที
มหาชาตะอวิคตะ
สาชาตาวิคตะเนี่ยต้องจำตัวย่อนะ
อ๋อ
เออสาชาตา สาชาตานิสยะสาชาตาทีสาชาตาวิคตะ
ท่องไปเมื่อวานนี้อาจารย์
เออ
อ่า อาจารย์ครับ
อันนั้นท่องไปนิดเดียว
อ่า
ท่องหมายความว่าต้องไปเปิดนิเทศท่อง
ต้อง
อ่าทีนี้เราก็จะดูว่า สี่อันนี้เนี่ยมันเกิดพร้อมกันทำไมถึงบอกว่าเกิดพร้อมกันได้มันเป็นพวกเดียวกันได้ยังไงเพราะว่ามันมีนิเทศเหมือนกันมันมีรายละเอียดนิเทศที่เราท่องเนี่ยอย่างเหตุเหตุสัมยุตตกานังธรรมานังเนี่ยอันนั้นเรียกเป็นนิเทศ เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูว่าพวกนี้มันมีนิเทศเหมือนกันเลยมีเหมือนกันเป๊ะเลยเขียนเหมือนกันด้วยนะ เราก็ต้องไปดูว่านิเทศของสหชาตะที่เป็นประธานเนี่ย เป็นตัวชาติเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะไปดูเปิดนิเทศของสหชาตชาติหน้าที่หกสิบหกอ่าเปิดหนังสือหน้าหกสิบหก มีนิเทศ หกข้อนะแต่ข้อสำคัญมีห้าข้อพี่ต่ายเปิดนิเทศ
ชา
อ่าเดี๋ยวเราจะอ่านนิเทศพร้อมกันเนาะ อ่า นิเทศพร้อมกัน อ่านบาลีแล้วก็คำแปลก่อนอ่า เอาทุกคนอ่านพร้อมกัน สห
อาชา
ชาต
ตะปัจจย
ปัจจยานิเท
นิเทศ
ศ
อา
อารัมภบทอารัมภบทก่อนอ่าปัจจยุเท
อารัมภบท ยุทเท เส
เส
โย
โย
ยาทิโส
ยาทิโสเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน สองผู้สองผู้อาวุโสกำลังงงว่าหาตรงไหน
เปิดไปที่
เขาไม่มีบอกนะเขาย่อเอา
เหตุ
เปิดหน้ายี่สิบ
ถ้าเราจำมรรค
เปิดไปที่หน้ายี่สิบ
เปิดหน้ายี่สิบ
เหตุไม่ได้เนี่ยท่องไม่ได้หรือยังถึงบอกว่าต้องท่องให้ได้นะ
อ๋อ อ่าปัจจยุเทเส
เราเราเปลี่ยนตรงไหนเราเปลี่ยนตรงไหน
ปัจจยุ
เหตุปัจจโยเป็น
เหตุปัจจโย
สหตา
ชะตะ
สาชาตาปัจจโยติดูสิมันดูหน้าผมไหนเปลี่ยนตรงไหนเนี่ยพี่ปานไม่รู้เลยนี่ดูตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนตรงนี้เนาะ
ปัจจโย ติ หน้ายี่สิบ
เป็นชื่อสหชาตะปัจจโยติเนี่ยสหชาตะเห็นไหมเข้าใจยังอ้าวอยากเจอยังไหนเหตุเหตุ เหตุ พี่ปานต้องมานั่งใกล้ๆอาจารย์
เหตุอยู่นี่
นะจะได้ชี้บอกเนี่ยเห็นไหมอันนี้เนี่ยอารัมภบทก็มีเหตุปัจจโยติเห็นไหมอันนี้เป็นเห
ครับ
ถ้าเป็นสหชาตะก็ต้องพูดตรงนี้ว่า สห
อาชาตะ
ชาตะปัจจโยติ
จโย ติ
เห็นไหม
โอเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้
อ่าเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้เรียกว่าอารัมภบททีนี้พอ พอปัจจโยติแล้วมาถึงนี่นะถ้าเป็นเหตุมันก็เหตุเหตุสัมยุตตกานังใช่ไหมอันนี้ก็ต้องเปลี่ยน
เป็น
เปลี่ยนเป็นอะไรอันนี้เหตุมันมีอยู่อันเดียวเห็นไหมเนี่ยเหตุมันมีอันเดียวเนาะแต่ทางชาตะมันมีไหนสาชาตะ
เจ็ด
สาชาตะมีตั้ง
มีหกอัน หก
ตาโล
หกข้อเนี่ยนี่ต้องไล่ไปเลยเนี่ยหนึ่งจัตตาโลขันธารูปิโนข้อที่หนึ่งเนาะข้อที่สองจัต
ขันธาอารุปิโน
ยุติ
ตาโลมหาภูตา ข้อที่สามโภกันติกเน ข้อที่สี่
จิตตะเจตสิกา
จิตจิตสิกาธัมมา
ข้อที่ห้า
หาภูตา
ตาอุปาทารูปานัง
อารูปานังแล้วก็ข้อที่หก
รูปิโน
โนธัมมาอรูปีนังธัมมานัง
ธรรมา อารูปีนังธรรมานัง แล้วก็อะไร
เหตุสัมปยุตตกานัง
นะนะตาปัจจเยนะปัจจโย
ปัจจโยติภควตานิทิโถ
ตานิทิโถ
เห็นไหมต้องมาลงท้ายนิทิโถเข้าใจยัง
นิธิโถ
ปัจจโยติภควตานิ
นิทิโถเห็นไหมต้องพูดให้ครบหกข้อแล้วก็ค่อยนิทิโถ อ้าวว่าพร้อมกัน
เอาใหม่
สาชาตาปัจจยานิเท
ชาตะปัจจย นิเทศ
ศอารัมภบท
อารัมภบท ปัจจ
เหปัจจยุเท
ยุ เท เส
เส
โย
โยยาทิโส
ยาทิโส
ปัจจโย
ปัจจโย
เอเอ้ยสหชาตาปัจจโย
โยติ
ติ ภควตาอุทิโถ
ภคว ตาอุทิโถ
โส
โสตาทิโส
ตาทิโส ปัจจโย
ปัจจโย
ปัจจยนิเทเส เปิดดู
จัตตาโร
จัตตาเปิดดูดิ
จัตตา
ตาโรขันธาอรูปิโน อัญญมัญญังสหชาตปัจจเยนะปัจจโย
สอง
จัตตาโรมหาภูตา อัญญมัญญัง
สหชาต
ปัจจเยนะปัจจโย สามโอกันติขะเน นามรูปัง อัญญมัญญังสหชาตปัจจเยนะปัจจโย
สี่
จิตตเจตสิกาธัมมา จิตตสมุฏฐานานังรูปานังสหชาตปัจจเยนะปัจจโย
ห้า
มหาภูตาอุปาทารูปานังสหชาตปัจจเยนะปัจจโย
ติ
ยัง
ภควตา
ยังยังมี
ยังเหรอ
รูปิโน
รูปิโน
ธัมมาอรูปีนังธัมมานังกินจิกาเลสหชาตปัจจเยนะปัจจโย กินจิกาเลนะสหชาตปัจจเยนะปัจจโยติภควตานิทิโถ
เนี่ยจบแล้วนะทีนี้แปล
ปัจจัยเช่นใด พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้โดยย่อในปัจจยุทเทศว่าสหชาตปัจจโย ปัจจัยเช่นนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงโดย
โดย
พิสดารในปัจจยนิ
ปัจจยนิเทศ
ว่า
สหชาต
จัตตาโรใหม่
จัต
ตาโรขันธาอรูปิโน อัญญมัญญังสหชาตปัจจเยนะปัจจโย จัตตาโรมหาภูตา
ให้เขียนหนึ่งสองด้วยนะ
สอง จัตตาโรมหาภูตา อัญญมัญญังสหชาตปัจจเยนะปัจจโย สามโอกันติคเน นามรูปัง อัญญมัญญังสหชาตปัจจเยนะปัจจโย สี่
จิตตเจตสิกาธัมมา
จิตตสมุฏฐานานังรูปานังสหชาตปัจจเยนะปัจจโย ห้ามหาภูตาอุปาทารูปานังสหชาตปัจจเยนะปัจจโย หกรูปิโนธัมมาอรูปินังธัมมานังกินจิกาเลสหชาตปัจจเยนะปัจจโย กินจิกาเลนะสหชาตปัจจเยนะปัจจโย
อ่าเก่งมากแล้วก็ พระบาลีและ
คำแปล โดย
หนึ่ง
จัตตาโร ขันธาอารูอ่านมาอีกรอบ
นี่พระบาลีและคำแปล
แปลเลย
พระบาลีก่อนพระบาลี นี่นี่นี่ นี่ พระบาลีและคำแปลนี่ไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่มขึ้นนี่พระบาลีและคำแปลเอออย่าเพิ่มได้แล้วเราก็พูดอันนี้ใหม่แล้วก็แปล พระบาลี
และคำแปล หนึ่ง
หนึ่ง
จัตตาโรขันธาอารูปิโน อัญญมัญญังสหชาตปัจจเยนะปัจจโย นามขันธ์สี่เป็นปัจจัยคือช่วยอุปการะซึ่งกันและกันหรือแก่กันและกันด้วยอำนาจสหชาตปัจจัย
สอง
จัตตาโรมหาภูตาอัญญมัญญังสหชาตปัจจเยนะปัจจโย มหาภูตรูปสี่เป็นปัจจัยคือช่วยอุปการะซึ่งกันและกันหรือแก่กันและกันด้วยอำนาจสหชาตปัจจัย สามโอกันติคเน นามรูปังอัญญมัญญัง
สหชาต
ปัจจเยนะปัจจโย นามขันธ์สี่และหทยวัตถุ ในขณะปฏิสนธิการในปัญจโวการภูมิเป็นปัจจัยคือช่วยอุปการะซึ่งกันและกันหรือแก่กันและกัน
ด้วยอำนาจ
สหชาตปัจจัย สี่จิตตเจตสิกาธรรมาจิตตสมุฏฐานานังรูปานังสหชาตปัจจเยนะปัจจโย ธรรมทั้งหลายคือจิตเจ็ดสิบห้า
เจตสิกห้าสิบสองเว้นทวิ
ปัญจวิญญาณจิตสิบอรูปวิปากจิตสี่และจุติจิตของพระอรหันต์เป็นปัจจัยคือช่วยอุปการะแก่รูปที่มีจิตเป็นสมุฏฐานด้วยอำนาจสหชาตปัจจัยห้า
มหาภูตา
อุปาทารูปานังสหชาตปัจจเยนะปัจจโย มหาภูตรูป ไม่มีสิ่ง
มหาภูตรูป
เป็น
ปัจจัย
คือช่วยอุปการะแก่อุปาทารูปด้วยอำนาจสหชาตปัจจัย รูปิโนธัมมาอรูปินังธัมมานังกินจิกาเลสหชาตปัจจเยนะปัจจโยกินจิกาเลนะสหชาตปัจจเยนะปัจจโย ในขณะปฏิสนธิการหทัยวัตถุรูปทั้งหลายเป็นปัจจัยคือช่วยอุปการะแก่ปัญจโวการะปฏิสนธินามขันธ์สี่
ด้วยอำนาจ
สหชาตปัจจัยแต่ในปวัติการเป็นปัจจัยช่วยช่วยอุปการะแก่นามขันธ์สี่ด้วยอำนาจสหชาตปัจจัยไม่ได้
อ้าวพอ แค่นี้ต้องเขียนไว้ได้บางทีเขาบอกว่าจงเขียนอารัมภบทของปัจจยนิเทศข้อที่หกของสหชาตปัจจัยเข้าใจไหม ข้อที่หกข้อเดียวเราก็เขียนข้อที่หกนี่ไง
ปิโนธรรมา
รูปิโนธรรมา ไม่ใช่
อาจารย์เขียนการบ้านด้วยใช่ไหม
นี่อะไรนี่มัน ไม่ใช่นี่ข้อหนึ่งนี่ข้อที่หก มันย่อข้อที่หกอีกข้อนึงก็เป็นตรงนี้ครับ
อาจารย์ถามอาจารย์ที่คำถามที่อาจารย์ว่าเมื่อกี้นี้ก็จะถามว่าอะไรนะ
เขาจะถามว่าจงเขียนปัจจยนิเทศพร้อมคำแปลเนาะ ของสหชาตชาติของสหชาตปัจจัยปัจจยนิเทศข้อที่หก
เขียน
พระบาลีและคำแปล
เหมือนของอาจารย์ดาราไหม
ไปเขียนเลยในการบ้าน
ขอบคุณ กระดาษ
แปล ของ ปัจจยา
จงเขียน พระบาลี พร้อมคำแปล ของ สหชาต ปัจจยนิเทศ ข้อที่หก
การบ้านเหรอคะอาจารย์
ให้ให้อาจารย์กับพี่ปานของเราต้องเขียนทั้งหกข้ออันนี้เขียนข้อหกข้อเดียว
ก็คือเขียนทั้งหกเลยเหรออาจารย์สหชา
ใช่ของเราเนี่ยต้องเขียนอารัมภบทต้องเขียนอารัมภบทด้วยนะอันนี้นี่คือข้อแยกนี่ข้อแยกนะ อันนี้ข้อที่สองข้อแรกนี่คือเขียนอารัมภบท
ใช่ค่ะ ของเราเขียนเหตุพัฒนา
และ พระบาลี
อารัมภบท
พระบาลีของแปลทั้งหมด
อารัมภบท
พระบาลีและคำแปลทั้งหมดนะของสาชาตปัจจัย
และพระบาลี
มีหกข้อ ปัจจัยนิเทศ
และพระบาลี พร้อม
ข้อหนึ่ง
พร้อมคำแปลทั้งหมด
อ่า
อันนี้คือเขียนหนึ่งถึงหกอารัมภบทนะแต่ข้อที่สองเนี่ยเขียนเฉพาะพระบาลีและคำแปลเฉยๆข้อที่หก เข้าใจไหม บางปีเขาก็ให้เขียนทั้งหมดบางทีก็ให้เขียนข้อเดียว
พร้อมคำแปลทั้งหมดเลย
ใช่ก็คือเนี่ยอารัมภบทอาชาตปัจจัยอารัมภบทก็พูดเมื่อกี้นะ
พร้อมคำสอน
อ่า
เขียนเหมือนกันเลยแล้วก็คำแปลแล้วอันที่สองก็คือเขียนแต่บอกว่าพระบาลีอาชาตปัจจยนิเทศข้อที่หกกับบาลีเลยเนาะ รูปิโนธัมมาอรูปินังธัมมานัง
เมื่อกี้ของเราเหตุเหตุ
ใช่ไหม
เหตุเป็นเขียน
เขียนฆาตนา
ฆาตนา แล้วก็อันนี้เขียน
สะ กินจิกาเลสาชาตปัจจเยนะ
อันนี้เขียนข้อหนึ่งถึงข้อหกเลยเราเขียนข้อหนึ่ง
ปัจจโย
ไม่ต้องเขียนอารัมภบทใช่ไหมคะ
กินจิกาเลนะสาชาตะ
เขียนอะ เขียนจ้ะ
เขียนแต่ข้อหกนะ ก็เคยออก ฝึกเขียนไว้นะเขียนข้อ แล้วก็เขียนเต็มนี่ก็มี
เขียนก็เขียนเต็มไปเลยอาจารย์เขียนก็เขียนเต็มไปเลย
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขียน ใช่ ไม่ใช่เราฝึกเขียนตัวเต็มแล้วก็ตัวตัวเฉพาะเราจะจำได้
อ่าใช่ใช่ อ่าใช่
เพราะจริงตัวเต็มมันเยอะจำไม่หมดอ่ะ
แต่ก็ให้มันผ่าน
เข้าใจไหมเพราะว่าตัวเต็มเนี่ยไม่แน่ว่าเขาจะเอาอันไหนไง อาจจะเอาเหตุเอาชานะเอามัคคะหรือเอาสหชาตะไม่รู้เลย
แต่มันก็ยัง
แต่แนวโน้มเนี่ยก็อยู่พวกนี้แหละ เหตุก็เคยออกนานมาแล้ว
อ่า
มัคคะออกบ่อย ชานะก็ออกบ่อยออกสลับไปสลับมาเนาะ แต่ข้อสุดท้ายเนี่ยออกบ่อยนะ บางทีก็เขียนข้อสุดท้ายของอนันตระปัจจัยเดี๋ยวถึงอนันตระก็ว่าอีกที ฝึกเขียนไปก่อนนะ มันจะมีอย่างประมาณสามอย่างนะเราให้เลือกอย่างหนึ่งสามอย่างให้เลือกอย่างหนึ่งประมาณนี้ เราก็ต้องฝึกไว้สามอย่างสามอย่างตอนใกล้ๆเราค่อยมาเอาอันเดียวพอนะ
ใช่
แต่ต้องส่งการบ้านอาจารย์ต้องส่งนะไม่ส่งไม่ได้หรอกเดี๋ยวเขียนไม่เขียนถูก
ให้มัน ให้มันผ่านไม้ผ่านมือบ้าง
มันต้องเขียนแล้วจำให้ได้นะไม่ใช่ว่าโอ้โหเขียนจำไม่ได้เดี๋ยวเข้าห้องจะเอาอะไรไปเขียนเนาะ
เออ
อย่างน้อยก็ยังด้นได้บ้างนี้นะ
ใช่
อ่า
หกข้อต้องเลือกสักข้อ
เอาข้อหกเป็นหลัก
ครับ
แต่ว่าอารัมภบทเขียนทั้งหมดจะได้ชิน ก็คือเนี่ยข้อที่สอง อันนี้ต้องฝึกไว้อารัมภบทเพราะเราคืออารัมภบทเนี่ยเหตุไปแล้วใช่ไหมที่ปานมัดไปแล้วฌานไปแล้วเนาะตอนนี้เอาสหชาตะอีกอันหนึ่ง นะเขียนมันก็เลยนะ ฝึกเขียนแล้วก็ต้องท่องให้ได้ ฝึกเหตุฝึกชานามัคคะให้เยอะหน่อย รู้ไหมอารัมภบทนะเพราะว่ามันมีอันเดียวเห็นไหมมันมีนิเทศข้อเดียวอันนี้มีนิเทศตั้งหกข้อเห็นไหม อันนี้อันนี้ยาก บางทีก็ออกยาก วันนี้เอาแค่นี้รีบไปเขียนการบ้านแล้วมาส่งด้วย ให้เวลาเยอะ กัตนาเมื่อวานยังไม่ยอมมาส่งเลยเลย สมุดอาจารย์ต้องมีสมุดสองเล่มนะ
ครับ
มีสมุดสองเล่ม แล้วก็เวลามาเรียนลงชื่อด้วย ไม่ยอมลงชื่อเลยสองคนนี้
ลงแล้วเนี่ย เมื่อวานก็ลงแล้ว
อ่าวันนี้วันนี้ลง
วันนี้ยังไม่ได้ลง
แต่วันนี้ลงรู้ใช่ไหม
ก็มาเลทไปหน่อย โรงเรียนกลับมา
อ่าลงไปลงไปนี่เขาเรียนแต่เช้านะ เราภาคบ่ายภาคพิเศษ พี่ปานลงไหมพี่ปานต้องมีสองเล่มนะเดี๋ยวผมไปหาดูว่ามีหรือเปล่าแต่หาที่บ้านแล้วไม่มีอ่ะ
นี้ นี้ยังไม่มีอาจารย์เพราะผมไม่ได้เอาไปบ้าน ส่วนว่าผมจะเอาไปบ้านเนี่ยเอาไปทำ
ไปซื้อไปซื้อที่นอจว
แล้วก็เอากลับมา
มันมีอีกเล่มหนึ่งคือมันพูดถึงสามในแล้วใช่ไหม
ไปซื้อที่อจว
อ่า
อีกเล่มนึงเป็นสามในใช่ไหมปัจอะไรปัฏฐานสามในใช่ไหมที่ให้การบ้าน
อ่า
ที่อันแรกเลยอ่ะ ปัฏฐานสามในจำได้ไหมหกหมวดอ่ะที่ให้เขียนอ่ะ
อ่าทุกทุกกะ
เออทุกกะทุกกะอันนั้นอ่ะอีกเล่มหนึ่งใช่ไหม
อ่าติกะทุกกะอ่าอ่าใช่
ผมว่าอยู่ที่ไม่มา
ใช่ติกะทุกกะใช่